สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับตองก้าชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา พาทุกท่านมาดูข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข่าว รู้สึกว่ากู๊ดไอเดียของเจ้าของที่นะครับ ที่ติดป้ายไว้เพื่อที่จะห้ามคนเข้ามาเสพยานะครับเสพยาบ้านะครับ ก้นร้อนกันละกันละหนาวแจ้งเบาะแส ร้องทุกหน่วย เรื่องอย่างเงียบหนุ่มสวนยางวังทองขึ้นป้ายชี้ทางซื้อขายยาบ้าประจาน นะครับ พิษณุโลกนะครับเป็นข่าวจากพิษณุโลกนะครับซึ่งเป็นไอเดียบรรเจิดนะครับที่จะทำให้ยาบ้าอย่างน้อยก็ได้ลดลงนะครับหรือ คนเสพยาบ้าเขาก็ไม่มาตามเส้นทางของเรานะครับพิษณุโลกหนุ่มสวนยางวังทองสุดจะทนนะครับ คนค้าคนเสพยาบ้าก็เข้ามาผ่านสวนยางซื้อยานรกเสพทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับร้องหลายหน่วยงานเรื่องของเงียบตัดสินใจขึ้นป้ายชี้ทางประจานนะครับ ร้อนร้อนหนาวหนาวถึงตำรวจนะครับก็ สั่งทีมลงมาเพื่อดูแลให้กับประชาชนกรณีเพจดังนะครับอย่าหาทำได้มีโพสต์สรุป ภาพป้ายที่ติดไว้ในสวนยางนะครับแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกที่ระบุข้อความว่าซื้อยาบ้าตรงไปอย่าเลี้ยวขอเตือนซื้อยาบ้าเลี้ยวซ้ายอย่ามอง เสือกจอดและแถวนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังระบุ ข้อความโพสต์ด้วยว่าสุดจะทนยาบ้าระบาดหนักแจ้งเจ้าหน้าที่ไร้วี่แววติดป้ายเขตห้ามเข้า แจ้งตำรวจก็แล้วร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมอำเภอก็แล้วและจังหวัดก็แล้วก็เงียบยื่นหนังสือไปยังปปสภาคหก ก็มิดซีหลีนะครับไม่มีอะไรวี่แววเข้ามานะครับอยู่ที่หมู่สิบเจ็ดตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเนื่องจากรอบๆบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับ รายล้อมไปด้วยคนขายยาบ้าคนเสพยาบ้านะครับเหมือนบ้านโนนยางเราเนี่ยครับบ้านโนนยางนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับบ้านโนนยางตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นหมู่บ้านที่มียาบ้ามากที่สุดนะครับครั้งหนึ่งนะครับก็ ผู้นำชุมชนจับได้ตั้ง โอ้ยาบ้าหลายเม็ดนะครับ เป็นแปดสิบเม็ดมั่งนะครับก็ก็ไม่ออกข่าวนะครับที่นี่นี่ไม่ค่อยจะออกข่าวเท่าไหร่นะครับ ก็เสร็จสับก็เรียกตำรวจมา เพื่อที่จะจับกุมนะครับยาบ้าก็ต้องเป็นกระสอบสองกระสอบนะครับถึงจะทำเป็นเรื่องออก นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทำไว้เพื่ออย่างน้อยก็เป็นป้องปรามอนาคตนะครับแล้วก็ ผบก.ภาคจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผู้บังคับการจังหวัดนะครับพิษณุโลกก็ นำทีมสืบสวนต่างๆลงมาดูแลให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทำให้เจ้าของรู้สึกอุ่นใจขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการ ป้องปรามอย่างหนึ่งนะครับแต่ป้ายก็ชี้ไว้ดีมากนะครับเป็นกู๊ดไอเดียมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมแล้วจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ